อ๋ออันนี้ก็กินได้ป่ะส่วนใบอันนี้ก็เอาขังไปลองไปตำเจ้าหน่อยลองไปดูไ่ได้ไหมเออลองลองมาด,ด้วยเราเคยกินจระเทียมด้วกันเคือกึ่งแจกก้านมันเอาไปจแจกให้ยังตำเจ้าป่ะมาซานออกทังไง สบายดีทุกคนตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่ถงนาแคมสายน้ำแพ้ที่เมืองพงศลีแขวงพงศลีนะก็เป็นวิดีโอที่ต่อจากตอนที่แล้วที่พวกเราได้พากันขี่รถออกจากตัวเมืองพงศลีมาแล้วก็ ลองพากันมาตกมองเทียนลองเบ่งแต่ว่าน้ําหลายพุ่ะทุกคนสวงแล้วดูฝนก็บ่สามารถที่จะตกมองเทียนได้ตอนนี้พวกเฮาก็เลยอ,ออกมาแล้วเดี๋ยวทรายจะไปเอานอไปเห็ดนอสมนะ้มเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศการไปเอานอแล้วก็เดี๋ยวพวกเฮาจะไปกินข้าวปลากันก็ไปติดตามบรรยากาศการพร้อมๆกันเดยทรายแล้วแสานอเห็ดนอส้มพอไม้เนี่นนีแล้ เป้าหมายคือจะมาเอานอแต่ว่าการมหาป่าฮั่นคือเรามาหามาหาลองเบิงเนาะเพราะว่าเขาหู้วันโจนี้หน้าฝนหน้ามันไหลยอยแล้วมันจะหายากเอาหมายไปจือมาเอานอไปเฮ็ดนอส้มอ่ะจะเฮ็ดเองเลยหรอเนอะส้มนเ,เนี่ไโออใหญ่เลยเนาไม่หวานวะ ไม่หกป่ะไม่หกไม่เนี่ยอยู่บ้านนอบ้านเห็ดกว่าได้อ๋อบ่ะอ๋อเดี๋ยวฮะเสี่ยวอันนอแบบใส่รถขึ้นภูไปสุดยอดแหละถ้าคนประจกนี่ก็โอเคนอประดลา อุ่มสมบูรณ์นะทั้งที่นะทั้งแสงของซาดีพี่นะใหญ่ๆเลยน้องหกเห็ดน้อส้มแต่มันสูงๆก็เอาอ่ะเนี่ยน่แต่มันสูงอยู่แต่มันน้อยอยากน้อยหน่อยเอาได้ผสมเจ้าเกือบวางอยู่บนไหนพัน นะวางได้ไมีแตน <laughs> นี่หนึ่งอันพี่เห็นได้สองอันสองอัน้วก็ มันสูงนะนี่เห็ดเห็ดนอส้นแหงคักแรือเปล่าเนี่แหระมันจะบางแบบถ้ามันสูงนมันจะซอยง่ายเอา,เอาเป้ามากเดี๋ยวค่อยจับอ่ะ เรื่องการเข้าปลาหาหาปลาหาโนหาย่างนี้ซายเราถนัดหลาย <c oughs> สาวอาทิตย์นี่คือเข้าปลาเขาอยู่ทางแผงอุดมไสพุ่นมันมันก็อุดมสมบูรณ์แต่วันมันบกค่อยอุดมสมบูรณ์เท่ากับทางพงศรีพี่นะทางพงศรีนี่อยู่แคมเมืองเลยยังมีฟานมีอย่างนมีหอยมีหอยต่นฟานมีอย่างขนาด ๋อใหญ่เแบบนี้เลยกำลังคักนะเพชรนอส้มต้มเ,เดี่ยวก็จืดละอะุบัติเห็ดต้นนอกับแก้วน้ำผู ให,หนน้พวกเขาไปกินข้าวเฮือนอ๋อมันแทบเลยมื่อี้พวกเราไปกินข้าวเฮือนทรายแหละมันก็ออกมานี่ซุ้มเดียวได้เลาเอาอันนี้เป็นนอนที่ไม่รอที่ต่มปลาที่ไปได้มีเจ้าของอย่างเียโอ้ต้องปอกมันปะ

ี่ห้วยน้ำนี่ถือว่าเป็นห้วยน้ำที่ใหญ่สุดที่อยู่ใกล้พงศรีนี่หรอวะแม่เลยอันเขาจะเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำป่าป่าใส่อยู่เมืองฮันบบเมนห้วยน้ำนี่สิบ่ห้วยน้ำโบได้ใหญ่ป่านนี้สิบ่ได้ใหญ่กตรงนี้นะมักทู่ระหว่างกลางอันนาเส้นทางเอาแม่นี่กับพงศลีมันอยู่คกลางกลางมันอ้อมแม่เท่ยวอันนะ มัวเราอดมันจะใช้พื้นนี่มันกมาแทวนั้นเลยมันมันออกยี่แถวภูฮันจริงจริอนนีหลังจากปอกแล้วเอาประมาณชักเต่านึงวหร uh -oh.

คายได้ทุกคนเลยคายมันคันคือกันได้คายมันวิธีการปลอกนอคือถ้าเราปอกมาฮอดบอลอ่อนมันแล้วเนาะเขาต้องเอามือจับไว้บอนี้จับเพื่อให้บอลอ่อนมันออกนะเด,ดอัน,นี้มันกระซี้ออกแบบนี้มันก็จะไห bon บอลอ่อนบอนี้ก็กินได้อันนี้นะจัดละสิอันึี้ตัวเึ้น จะเอาเป็นนอเอาเป็นถ่วงเป็นเล่มมาแบบนี้ซ้ายแล้วก็ชิเลือกเอาตัวที่มันอ่อนท่านใส่เป่าไปเลยนะจะได้เอาฝอยงายจเจ้าเป่าน้อยมาเป่ามันน้อยพอนเนะเอามาได้เป่าเดียวนี่ปะเจ้าต่างไปซอยเป่าเดียวนะพอแล้ว,วะ่ะ ขนาดนั้นนี่ครับแทบอ่ะแค่เวลาเป็นตมูกบ้างแบบส้มดีเนหะ็นใช่ตัวหนาดนี้จะส้มดีนอส้มนี่ก็เฮ็ดได้หลายแบบคือคนเอาไปเฮ็ดนอส้มนี่ก็จะเป็นไส้แกงเฮ็ดแจวเฮ็ดอย่างอีกดได้หลายแบบหลายแนว คล้ายๆป่าแดงเลยนั้น,หนแหละเนาะเอาใส่หั่นใส่นี่ น้อยหนึ่งโอ,โอ้เป็นสายย่านแท้น้ำเลยหรืไหมไหลว่าปแห้ง เส้นทางที่ทุกคนเห็นที่เป็นเส้นทางลงภูมาที่พวกเราขี่รถลงภูมาก่อนที่จะมาฮอดสายนาแห่งนี้ท่านเป็นเส้นทางไปส่วนซาเขาเจ้าซื้ออะไรทุกคนว่าได้มีบ้านว่าได้มีอย่างแล้วไปนี่ก็เส้นทางก็มาฮอะแถวๆนี้แล้วขึ้นภูนี้ไปก็จะมีส่วนซาข่เจ้าแมงกระเบื้องละไก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวอยู่ฟาคพุนเห็นมีเถียงนาค่ะเจ้า จะไปกินข้าวอยู่เถียงนาใช่เจ้ามีสสองสามเถียงนะเถียง,งนาอยู่นะี่ เนี่อชักได้สิเดี๋ยวใส่ลาซีดังไฟเตียมมายางดีเลยอันนี้มันเป็น,เป,นเป็นบังแก๊สป่ะหักแท้แบบนี้ มีอย่างอันนี้มอเคชมาซื้ออยู่ที่ตลาดเดี๋ยวเขาซิอันนี้มันอย่างอ๋ออันนี้ก็กลิ่น,นได้ป่ะโอ้ดินดินก่อนนะอ๋อดินดินอ๋อบ้านประดิษนี่เราผักตเตอะนั่นนะ เดี๋ยวก็ไปเอับไปตักน้ำก จอกินน้น้อเพชรเวลาเอาจีต้องจีไปต้องใส่ไฟแหงหลายในะส่ไฟแหงหลายแล้วมันจะไหมแล้วไปสุกหลายแล้วมันก็แซ่บถ้าอยากให้จีหม้อเพชรแซ่บนะต้องจีอยู่บอลที่เป็นขี้เทามันฮ้อนอนะไรจะแหงแซบนะ่บอะไน อยู่เถียงนาข้าเจ้าก็จะมีบอนใบเครืองอนะ่ะอันนี้เป็นบอนใบเครืองข้าเจ้าแล้วก็อันนี้หัน่นอ๋ออันนี้เป็นถ้วยใส่แกงยังมีแกงทีข้าเจ้ากินเหลืออยู่นี่เป็นคล้ายๆเป็นถ้วยแต่เอาไว้ใส่แกงใส่ย,ยังเทียงน,นาข้าเจ้าส่วนอันนี้หั่านน่าจะเป็นบอลใบบูชาหั่นฮั่นนี้นี่หรอ ไม่ใช่ัววนวเขาเก็บไปข้ายไหออ,อนนี้มักแต่งไทยอ่ะเห็นไหมคือว่ากลับไปแล้วใจลองซีมบังแซบอ่ะอืม แซบแซบดี่ด้นะมักแตงไ้มันจะนุ่มนุ่มแล้วก็หอมอ๋มอ,อกินกับเจ้ยแซบด้วยเนี่ยยังับกลิน่นเท่าวหร่ đó đó. mặt thêm một nôm sốt cắt miếng này miếng kia. Giờ đi không? อันนี้เป็นป่าที่เขาเอามาแกเมืองเอนเปต,งตังเจอได้บะส่วนใบอันนี้เอาขังไฟลองไปตังเจอหนะึ่ะก็ได้คือกัน มันถึงอยู่นะมีแต่จี้ท่อจะเด้กับเจ้าคือแบบเจ้าอันใบขิงนะอันนี้มันชิเละมันคืบอบ่อนเลยมันคือใบบ,บ,บ่อไไนเ, <laughs> เดี๋ยวพวกเราจะเริ่มกินเข้ากันทุกคน ก็จะประมาณนี้อาหารค่ะเจ้าพวกเราเดี๋ยวจะกอดัวกินข้าวกันเด้อแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปย่างราบบางทรรมน่านหนึ่งแต่เดี๋ยวพวกเราก็น่าจะเดินทางกลับะล้กินข้าวสวยแล้วก็จะเดินทางกลับเป็นการเดินทางที่มาเที่ยวมวนหลายทริปนี้ได้สัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติที่เป็น<อ>ลาวฮอเทน,นะซีนเหมือนกัน เดียวกานลองไปพูยท่ไห้ไหมลองลองมาด้ยเอเคยกินจับเทือกันเพืออื่นจแก้านมันเอาแต่ไหแจกยังไงจำเจียวมัซ่านออกทต่ไหนอมหอมยังเดียวเดี๋ยวลองลองซีมันสิมถัะ ตอนเรนจะลองกินเชียวอีฟอหมักกิน,นกินน้กลิ่นาลองใหมแต่บุ้งอนไอันนี้กินน้าเคลื่อนอ๋อแซบเนาะม,มันจะออกหอมหอมอ๋อแซบแซบชนหเลเชียวอีอเอาเป็นคนขมูอ่ะออาไปเกื่อไม่อ่ะกินนี่แหละจืดอะไรนอนกับบักลามั่ อันนี้เป็นนอหวางได้เองข้ัวไว้อันนึงกับเจ้านอแต่ข้าวอันนึงโม,มกอ,อ๋อโมกโมกจะไหนมกคือโมกป่านี่หรออ๋อลองกินใบนี่ป,ป้าเราเรียน่าผักตดเตอะลองละลายเป็นอะไรม,มันจะออกกินคิวๆนั่นนี่วะเราทราบมันในในเรืเ่องไหม มันก็น่าจะเป็นสมุนไพรอีกอย่างึงี้นะ ทุกคนหลังจากที่พวกเขากินเข้าแล้วแล้วก็นั่งพักกันอยู่เฉียงนายแห่งนี้ก็เกืกอบสัวโมงนึงน่ะนั่งลมกันนั่งลินอยู่ก็งามหลายบรรยากาศดีกินเข้าไปช็อแซ่บน่ะก็อขอเข้าใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนด้วเดี๋ยวปัะดินจะจบวีดีโอนี้ไปแต่เทีย่ยนี้นะขอเข้าใจซายที่พามาเลาะมาเที่ยวพักหลายพักหลายคลยิปนี้เดี๋ยวเขาไปพบกันวีดีโอต่อไปนะสำหรับวีดีโอที่พวกเขารไว้งไปจะเห็นตอนนี้เด้อสบายดี